หลากเรื่องเร้นลับ โดยผมส.กระเช้าเพ็ชร หลังกลับจากอยุธยา ที่ไปเจอเรื่องราวของหนุ่มชัยโย ซึ่งแน่ใจเป็นพม่ากลับชาติมาเกิดที่นำมาเล่าคราวที่แล้วก็ยังข้องใจว่าคนเรา ตายแล้วเกิดใหม่แน่ไหม เมื่อมีโอกาสกลับไปอีกครั้ง ก็อดไม่ได้ที่จะต้องแวะหาในพวง หรือชาวบ้านแถวนั้นเรียกแกอาจารย์พวง คนนี้ชอบศึกษาค้นคว้าในเรื่องเวียนว่ายตายเกิดนะนะ เพื่อคุยกันเรื่องนี้แหละ อาจารย์บอกเพื่อยืนยันความคิดของแกที่ว่าตายแล้วต้องเกิดแน่นอน จึงพาไปหาคนหนึ่งซึ่งบอกไปเห็นเรื่องราวของตนในอดีตชาติที่สร้างกรรมเอาไว้มาแล้ว ร่างกายของนายนั่นพิกลพิการ ตาปิด ปากเบี้ยว บริเวณแผ่นอกกับแขนข้างซ้ายตั้งแต่หัวไหล่ถึงข้อมือ ลามไปถึงบางนิ้วหงิกงอ ผิวหนังทั้งหมดเป็นแผ่นพังผืดเพราะเกิดจากแผลเป็น ขาข้างขวาลีบ เวลาเดินก็จะมีอาการอ่อนแรง ได้เริ่มเล่าว่าที่พิการเนี่ยเชื่อแน่เป็นจากกรรมเก่า เพราะตั้งแต่เกิดจนจำความได้ไม่เคยทำบาปที่หนักหนาสาหัสอะไรเลย มีแต่โอบอ้อมอารีด้วยซ้ำ เพื่อนบ้านเดือดร้อนช่วยได้จะทำทันที ในนั่นยังบอกครุ่นคิดอยู่ตลอด ทำยังไงจะรู้ว่าสร้างกรรมอะไรไว้ถึงต้องเป็นอย่างนี้ แกเปรยกับผมว่าก็ได้พี่พวงหรืออาจารย์พวงอ่ะนะ แนะนำให้ลองนั่งทำสมาธิดู อาจจะประสบความสำเร็จ จึงทำตามอยู่นานเป็นปีเชียวแหละ อ้อลืมบอกไปคือผู้ที่เล่าเรื่องนี้ชื่อย้อย เสียงจะอ้อแอสักหน่อยเพราะว่าปากเบี้ยว ส่วนสมองคงเบลอไปแล้ว เพราะว่าบางทีแกใช้สรรพนามตัวเองว่าฉัน บางครั้งก็ข้า อะไรทำนองนั้นน่ะนะ แกว่าทุกครั้งที่นั่งสมาธิ จะอธิษฐานเสมอ ขอให้เห็นเหตุการณ์ว่าทำกรรมอะไรเอาไว้ด้วยเถอะ ที่สุดก็ได้ผล แกบอกคืนนั้นญาติพี่น้องไปเที่ยวงานประจำปีของวัดที่เขาจัดใกล้บ้านกันหมด เลยต้องอยู่ลำพังคนเดียว เกิดหน้ามืดคล้ายจะเป็นลม เซซัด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  แล้วล้มลงหมดสติไป มันสำคัญตรงนี้ในย้อยเน้นคำ บอกระหว่างสติหาย เหมือนฝันอย่างนั้นน่ะนะ ว่านั่งอยู่ตรงเนี้ย แกตบพื้นบ้านขณะเล่าไปด้วยแล้วว่า จู่ๆก็มีชายคนหนึ่งสูงใหญ่ ผิวดำเมื่อมเลย หน้าตางี้ดุดัน ยืนมองข้าอยู่ตรงโน้นอ่ะ คนพิการชี้ไปยังริมรั้วด้านนอกของตัวบ้าน ฉันลองถามมาหาใครเหรอ คนนั้นเขาก็ตอบเองนั่นแหละถามได้ ฉันจำแม่นจนถึงวันนี้ มันนุ่งกางเกงแดงแป๊ดเลยว่ะ ข้าซักมันอีกมีธุระอะไรล่ะ เขาก็ตอบอ้าวเอ็งอยากรู้ไม่ใช่เหรอว่าทำบาปอะไรเอาไว้ ได้ยินอย่างนั้นเลยนึกขึ้นได้จริงสิ ทุกครั้งที่นั่งสมาธิจะอธิษฐานอย่างนั้นเสมอ เมื่อข้าตอบเขาว่าใช่ใช่ ไอ้กางเกงแดงจึงกวักมือพร้อมบอกให้ให้ฉันลงจากเรือน เพื่อจะพาไปดูเหตุการณ์โอ้โหตอนนั้นดีใจมากเลย ยังเชิญให้เขาขึ้นเรือนมากินน้ำกินท่าซะก่อน คนนุ่งกางเกงแดงเสื้อไม่ใสบอกขึ้นไม่ได้เว้ย เอ็งรีบลงมาเร็วๆเถอะ ฉันก็ไม่รู้เพราะอะไรถึงขึ้นไม่ได้ อาจารย์พวงหรือพี่พวงร้องอ้าวและอธิบายอย่างผู้รู้ ก็เจ้าที่ก็ผีเรือนเขาไม่ยอมมาสิ นายย้อยพยักพเยิดพร้อมบอกใช่ใช่ คนนุ่งกางเกงแดงที่พาไปก็พูดอย่างนั้นเหมือนกัน ผมถามเร็ว ตกลงเป็นอันว่านายย้อยไปกับเขาไหม แกตอบทันที ไปสิเพราะอยากรู้อยู่แล้วนี่นา ในนั่นหยุดนิดนึงเพื่อนึกเหตุการณ์ก่อนเล่าต่อ เขาพาข้าไปไม่รู้ที่ไหน บอกเป็นบ้านเดิมในชาติที่ทำกรรมเอาไว้ พอถึงก็ชี้ไปข้างหน้าที่เห็นนะมันเป็นกระต๊อบไม้ไผ่อยู่ริมป่าละเมาะ คนพาข้าไปเขาบอกเอา ดูไส้เต็มตา โอ้โหแกเอ้ย ชัดแจ๋วเลย นายย้อยพูดจบหัวเราะ ยังอธิบาย เหมือนดูหนังกลางแปลงเลยละ แล้วเริ่มบรรยาย ในภาพนั้นข้ากำลังขอเงินจากแม่ที่นั่งเคี้ยวหมากแยะแยะเพื่อเอาไปซื้อมอเตอร์ไซค์ คนเป็นแม่ฉันแกชื่อแย้ม ย้อนถาม เอ็งจะซื้อไปขี่ที่ไหนฮะไอ้ย้อย ถนนหนทางก็ไม่มี เดี๋ยวเดี๋ยว ผมแตะแขนแล้วถาม ชาตินั้นก็ชื่อย้อยเหรอ ใช่ใช่จ้ะ คนพิการตอบเสียงจมูกบี้แล้วเล่าต่อว่าตนโกรธจนเลือดแทบขึ้นหน้าตะโกนลั่น ขอแค่นี้ให้ไม่ได้เงินก็มีเยอะแยะ นางแย้มก็เถียงเจ้าลูกชายมี แต่ข้าจะเก็บเอาไว้บวชเองรู้สมั่ง ย้อยกระทืบตีนพร้อมตะโกน ไม่ให้ใช่ไหม กระชากเสียงจบก้าวเข้าหาหมายทำร้าย ในสาผู้พ่อออกมาจากมุมหนึ่งของตัวบ้านโดดเข้าขวางพร้อมบอกหยุดนะไอ้ย้อย มึงจะทำอะไรเนี่ยเหรอ จบคำจับข้อมือเอาไว้ย้อยเถียงทันควัน ขอเงินไม่ให้เอาไว้ทำไม อย่าห้ามดีกว่าพ่อ มันทำท่าจะกรากเข้าหานางแย้มตะคอกใส่อีกฆ่าซะดีไหม ในสารีบคว้าคอเสื้อมันไว้พร้อมร้องเฮ้ย นี่แม่มึงนะไอ้ย้อยเดี๋ยวถีบ เจ้าลูกเนรคุณถอยออกมาสองสามก้าว แล้วสะบัดคำลองสิ พ่อก็พ่อเถอะ สู้นะจะบอกให้ โอ้โหย้อยบอกตอนนั้น คนเป็นพ่อโกรธจนหน้าเขียวร้อง อือหือนี่มึงจะสู้กูเหรอฮะไอ้ย้อย ยังเอ่ยสั่งสอน นี่แหละนะคนยังไม่ได้บวชเรียนความคิดความอ่านสักนิดไม่มี อกตัญญูแม่กับพ่อกับแม่โธ่ไอ้นี่เดี๋ยวพัด แกเงื้อหมัด ย้อยไม่โตหันหลังก้าวลงบันไดพร้อมพูดชัดเจน เฮ้อ ไม่บวชให้หรอก ในสาร้องถามเดี๋ยว มึงจะไปไหน ไอ้ลูกทรพีแงะหน้าไปตอบ เที่ยว บางทีไม่กลับมาด้วย มันตอบพ่อแค่นั้นแล้วเดินจากไปอย่างไม่แยแส ในสาตะโกนถามไล่หลังอีกเฮ้ย นั่นมึงจะไปไหนยังไม่ได้บอกเลยฮะไอ้ย้อย กำหนดวันโกนหัวไว้แล้วนะ บวชเองสิ มันตอบโดยไม่หันไปมอง ในสาหมดปัญญายับยั้ง ทำได้แค่ลงนั่งกอดเข่า บ่นงึมงำเวรของกู นางแย้มที่เกือบจะโดนลูกเทวดาเล่นงาน ก้าวเข้ามาแล้วก็ลงนั่ง จับแขนผัวเพื่อปลอบใจ ส่วนย้อยเดินดุ่มไปบ้านไอ้ชุ่มเพื่อนคู่หูที่อยู่ละแวกเดียวกัน แทนที่จะห้ามปราม <laughs> กลับส่งเสริมให้คิดชั่วซะอีก มันบอก อย่างนี้ต้องเตะเลย มึงดูพ่อกับแม่ของกู อยากได้อะไรต้องให้ ย้อยเสียงน้อยใจตอบ ไล่กูออกจากบ้านด้วย แล้วนี่จะไปอยู่ที่ไหนวะเนี่ย กับมึงได้ไหม ชุ่มหันเร็วมองหน้าเพื่อนแล้วตอบกูน่ะไม่เกี่ยง แต่แม่สิ ก็ไม่ชอบมึงรู้ไม่ใช่เหรอ เอางี้ สุดท้ายมันออกหัวคิด ให้ปลูกเพิงอยู่ริมคลองไปพลางก่อน เรื่องข้าวปลามันจัดการเอง ย้อยก็ต้องยอม แล้วสองคนต่างช่วยกันตัดไม้ไผ่แถวนั้นมาทำจนเสร็จพออาศัยได้ว่างั้นนะ สามวันเท่านั้นแม่ของชุ่ม มายืนด่าหน้าเพิงพัก ทั้งคู่กำลังนั่งละเลียดกินน้ำเมากันอยู่พอดีโอ้โหแกด่าซะเรียกว่าแทบถลกหนังหัว ฟังนะโถไอ้คนเนรคุณ พ่อแม่ของมันยังจะฆ่าได้ มึงเอาข้าวมาให้มันกินทำไมฮะไอ้ชุ่ม กว่ากูจะหาเงินซื้อได้แต่ละถังรู้ไหม เหงื่อก้นไหลเลยนะมึง ย้อยยังมีหน้าสะเงาะสะแงะถาม รู้ได้ยังไงฉันจะฆ่าพ่ออ่ะฮะ ป้าปากลำโพง โอ้โหคำท้ายนี่ ทำให้นางชื่นแม่ไอ้ชุ่มโกรธจัด กระทืบตีนปักปัก ตะโกนตอบดังลั่นจนแก้วหูแทบแตก พ่อมึงมันเล่าให้ฟังหมดแล้วยังบอกอย่าให้อะไรมึงกินนะจะได้กลับไปบวช เถียงสิวะไอ้ย้อย สุดท้ายยังแช่งชักหักกระดูกเชื่อเถอะ ตายลงมึงอะตกนรกหมกไหมแน่ ไอ้บาปหนาไอ้ใจสกปรกไอ้หมาไม่มอง ย้อยกำลังเมาได้ที่ถูกด่าอย่างไม่เว้นวรรคความโกรธเข้าครอบงำทันทีโจรพรวดออกจากเพิง ก้าวเร็วเข้าหานางชื่นไอ้ชุ่มโดดตามพร้อมการร้องขึ้นไอ้ย้อยอย่าทำอะไรแม่กูนา เออรู้แล้ว มันตอบแล้วพูดต่อ ปากจัดยังกาอีพันธุรัตน์เอาไว้ทำไม พูดจบใช้สองมือเข้าขย่ำคอ ไอ้ชุ่มแม้จะที่เหล้าเมายามันยังมีจิตสำนึก สะอึกเขาจับคอเสื้อเพื่อนกระชากอย่างแรงออกมาพร้อมบอก อย่าทำแม่กูเลยไอ้ย้อย จากนั้นลากตัวไปยังเพิงพัก รินน้ำเมาส่งให้เพื่อดับอารมณ์โกรธ แล้วอธิบาย แม่ยิ่งไม่ชอบหน้าอยู่ขืนทำร้าย แกไม่ให้อยู่แล้วมึงจะทำยังไงฮะ เมื่อเห็นว่าเพื่อนนิ่งอย่างใช้ความคิด จึงพูดปลุกปั่น กูสงสัยว่าพ่อมึงยุแย่แม่กูว่ะ เพราะต้องการให้กลับบ้านเพื่อจะได้บวชตามกำหนด คำพูดของชุ่มนี่เองที่ทำให้ไอ้บาปหนาย้อยสร้างกรรม มันเห็นด้วยกาที่เพื่อนยุแย่ทุกคำ เอ่ยปรึกษาด้วยอาการเครียดแค้น กูจะทำยังไงกับพ่อแม่ดีวะเนี่ย ไอ้ชุ่มได้ทีจึงยุส่ง เข้าปล้นแล้วเผาบ้านอำพรางคดีเลยดีไหม กูช่วยเอง แล้วคืนนั้นพฤติกรรมที่ชั่วช้าสุดๆก็ปรากฏขึ้นทั้งสองพากันไปบ้านของย้อย แล้วทำที่คิดกันจริงๆขณะในสาการนางแย้มพ่อแม่กำลังหลับสบาย ระหว่างไฟลุกโชนยังยืนมองทั้งพ่อกับแม่ที่หนีลงจากเรือนไม่ทันถูกไฟครอกสที่บนชานบ้าน ดิ้นทุรนทุรายเล่าเราอย่างน่าสังเวชย้อยอึ้งไปพักหนึ่งก่อนพูดเสียงระห้อยกับผมและพี่พวงบอก ตอนนั้นฉันยังนึกด่าตัวเองที่ทำกับพ่อแม่ ยืนมองจนไฟมอด จะเข้าไปดูทั้งคู่ที่ถูกย่างสดต้องสะดุ้งเฮือกเลย เมื่อคนนุ่งกางเกงแดงที่คิดว่าไปแล้วที่แท้ ยังยืนอยู่ข้างๆนี้เอง สะกิดบอกรีบกลับเถอะ ร่างของเองกำลังจะถูกญาติพี่น้องใส่โลงแล้วโอ้โหตอนนั้น ฉันใจหายวาบเลยถามเขา ไงเป็นอย่างนั้นล่ะคนที่ข้าคิดว่าเป็นยมทูตก็ตอบ พวกญาติคิดว่าเองน่ะเป็นลมตายแล้วไงล่ะเร็วเถอะ ไม่ทันแล้วก็เป็นผีเร่ร่อนแน่ นายย้อยหยุดถอนใจก่อนเล่าต่อ เกือบไม่ได้กลับมาซะแล้วเชียว ผมขัดจังหวะถามทำไมเหรอ ก็สัปเหร่อมัตราสังเสร็จกำลังช่วยกันยกขึ้นใส่โลงดีนะตอนนั้นหิวน้ำใจแทบขาด เลยรีบอาปากขอ โอ้โห ไม่แตกตื่นกันใหญ่เหรอผมถาม คราวนี้อาจารย์พวงหัวเราะเอิกอาครอมบอกจะเหลือเหรอ แม้แต่ไอ้ใจสัปเหร่อยังเพ่นกว่าจะตั้งหลักกันได้เล่นเอาเหนื่อยตามกันอะนายย้อยหัวเราะแทรกขึ้นมาอย่างยากลำบาก แล้วยังยืนยัน นี่แหละ ที่ฉันไปเจอมากับลูกตาเลย เฮ้อ ของสมแล้วกับบาปที่ทำเอาไว้กับบุพการีแกว่าไหม สุดท้ายนายย้อยถามผมก็ยิ้มนิดนึงก่อนพูดให้กำลังใจว่าโชคดีแล้วที่ยังมีชีวิต เพราะไม่มีประโยชน์อะไรจะเหยียบย่ำให้แกช้ำขึ้นไปอีกใช่ไหมเล่า สุดท้ายได้ถามนายย้อยที่ต้องพิการเกิดจากอะไร แกก็เล่าให้ฟังพอแค่รู้เรื่องว่าอ๋อ หลังรอดจากตายคราวนั้นก็อยู่ได้หลายปีเหมือนกัน วันหนึ่งต้มข้าวจะกินกลางวัน พอสุกก็ยกหม้อลงจากเตา ฉันมันรุ่มร่ามเองไฟจากฟืนยังลุกโชน ติดชายเสื้อสิแม่มันลามเร็วจังแวบเดียวท่วมตัว แล้วคงเพราะกรรมให้ฉันต้องเป็นอย่างนี้ จึงคิดไปว่าน้ำในหม้อข้าวนี่คงพอที่จะดับไฟได้ ยกขึ้นราดตั้งแต่หัวลงมาโอ้โหแกเอ้ย นายย้อยเสียงคร่ำครวญก่อนเล่าต่อ มันทั้งร้อนจากไฟปนกาน้ำข้าวต้มที่ยังเดือดปุดปุดคิดเอาเถอะ จะแสบสันขนาดไหน ฉันงี้ปล่อยหม้อทิ้ง ลมทั้งยืนดิ้นพลาดพลาดไปตามพื้นนอกชานนี่แหละ นายย้อยตบพื้นอีกยังเคยชิน ก่อนสรุปบอกตนมั่นใจพันเปอร์เซ็นต์ที่ต้องพิการเนี่ย เนื่องจากบาปที่ไปเห็นมาแน่ๆเพราะงั้นปักใจเชื่อเลยคนเราตายแล้วต้องเกิด ยังสาธยายต่อบอกเหตุการณ์ที่ยมทูตพาไปดูนะ คิดว่าเพียงแค่ให้เห็นกรรมตามที่ฉันอธิษฐานอยากรู้เอาไว้ จึงดลบันดาลให้แค่เป็นลมแล้วก็หยุดหายใจไปชั่วขณะ จนญาติกลับจากเที่ยวงานวัดคืนนั้นมาเจอ คันนอนนิ่งไม่หายใจ คงนึกว่าเสร็จมากล้องด้องไปแล้วเจียวจ้าวุ่นวายกันใหญ่จนถึงเช้า ที่นี่ที่นั่นเขาไม่มีโลงสำเร็จขาย ก็รีบช่วยกันต่อ แล้วเรียกสัปเหร่อสมใจมาจัดการมัตราสังตามประเพณี พอเรียบร้อยดีจะเอาใส่โลงอยู่รำร่อแล้วดีว่าอ้าปากขอน้ำอย่างที่ข้าเล่ามานั่นแหละจึงรอดตาย ครับ ผู้ฟังเชื่อหรือไม่คิดเองแล้วกัน ส่วนผมเชื่อ เพราะไม่มีเหตุอะไรที่นายย้อยแกจะใส่ร้ายตัวเองว่าทำกรรมด้วยการเผาพ่อแม่ในชาติก่อน ก็ขอจบเรื่องของนายย้อยเพียงแค่นี้ ผมสอกระเช้าเพชร สวัสดีครับผม